กายมันจะเย็นหนาวในเลยนะ หนาวเลย นะตัวนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆเอาไปใช้กับพวกป่วยเป็นมะเร็งมะเร็งนี่เอาสติจ่อไว้ตรงนี้และอุปมาว่าเหมือนเนี่ยเหมือนลมหัวกุดเนี่ยมันไหลเข้าตรงนี้ไหลผ่านเข้าไปในกระโหลก นะเหมือนเราฉีดลมเข้าไปในลูกโป่งหรือลูกบอลเนี่ยความอุปมาประมาณนั้น นะ ตัวนี้จะเย็นมากร่างกายจะเย็นแบบ มากๆเลยนะตัวนี้นะตั้งสติไว้กลางกับหม่อม หายใจเข้าลึกๆอุปมาว่าเหมือนลมมันวิ่งเข้าทางนี้ เข้าไปในหัวเนี่ยโอ้ตัวนี้เย็น เย็นเพื่อนเพื่อนร้อนตัวเองเย็น ร่างกายมันจะปรับสภาพได้เร็วมากเย็นมากเย็นจนสะบั้นเลย กลางวันก็เย็น นะตัวนี้นะ พวกเป็นมะเร็งมะเร็งเนี่ยควรฝึกตัวนี้เอาไปใช้ยิ้มยิ้มแล้วก็น้อมมีสติจ่อที่กระหม่อมเนี่ยก็เหมือนลมมันวิ่งเข้าไปอุปมาเหมือนลมมันวิ่งเข้าไปเนี่ย เข้าไปอยู่ในหัวแล้วก็ออกออกที่จมูก เข้าทางนี้ออกทางนี้เข้าทางนี้ออกทางนี้ได้เหมือนกัน ก็เขาเรียกว่าฟอกธาตุฟอกขันธ์ไว้สามตุย <laughs> แต่มันไม่รอดความตุยหรอก เป้าหมายปลายทางของโยมคือหลุดพ้น
จากวัฏฏะสงสารเจ้าค่ะ พร้อมต่อได้ทุกเมื่อเจ้าค่ะ
โอ้ยสาธุเอาเลยเด้ออานาปานสติ ศึกษาเรียนรู้ในอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเพื่อจะมาวางความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าแต่อานาปานสติมันทำให้ภพน้อยมากที่สุดเจริญให้มากก็ทำให้มากถึงอรหันตผล ในปัจจุบันหรือพร้อมลมหายใจดับ สองข้อใหญ่ๆ หรือพัฒนาต่อเข้าสู่ อมตะหรือนิพพานได้ นะหรือเข้าสู่ความเป็นอรหันต์สองขยักไม่ได้เข้าสู่อนาคามีห้าชั้นรองรับอยู่ยังไม่เข้าสู่อนาคามีพึงเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลชั้นใดชั้นหนึ่งแน่นอน ยังไม่เข้าสู่อริยบุคคลชั้นใดชั้นหนึ่งความเป็นพรหมนี่รองรับแน่นอนเพราะว่าอานาปานสติเป็นวิหารธรรมของพรหมด้วย ไม่ต้องห่วง ดีแล้วมีเป้าหมายอย่างนี้ และหยิบข้อปฏิบัติให้มันถูกเพื่อจะออกจากวัฏสงสารคืออริยสัจสี่มรรคมีองค์แปด นะ เข้าใจไหมปัญญาศีลสมาธิสมถะวิปัสสนาหรืออานาปานสติไปทั้งด้วยทั้งสมถะวิปัสสนาเขียนไว้เลย ในสภาวะนิพพานไม่มีขันธ์ห้าในนิพพานไม่มีดินน้ำไฟลมในนิพพาน อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดปฏิจจสมุปบาทนี่ก็ดีเป็นข้อปฏิบัติเพื่อจะมาศึกษาวางความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือสัมปทานทั้งหลายทั้งมวล โดยทุกข้อเดียวในอริยสัจท่านจะเป็นสมถะวิปัสสนามีปัญญาที่ถูกต้องมาก นะและก็อยู่กับปัจจุบันโดยไม่ติดปัจจุบันอยู่กับโลกไม่ติดโลกอยู่กับขันธ์ห้าไม่ได้ติดขันธ์ห้า นะเข้าใจนะ อนุโมทนาสาธุด้วยในความตั้งเจตนาที่ดีที่ตรง ที่ใช่แล้วก็ไปหยิบธรรมะที่ถูก ที่จะออกจากวัฏสงสารคืออริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดมาพึ่ปฏิ